But you're not letting me yeah, get through to you. You, you, yeah, yeah. If you let your guard down, baby, this is what I'll do. I'll do. Come on.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เห็นไหมว่าฉากหลังมีความแบบแปลกๆไปเนาะ <laughs> อันนี้นะคะปุ่นอยู่ในรถนะกำลังจะขับรถออกไปทำงานพอดีนะคะ วันนี้นะอยากบอกว่ามีความรีบเบอร์แรงมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้ายังสดอยู่เลยเนาะก็ทีเนี้ยรถมันติดพอดีเดี๋ยวปุ่นก็จะแต่งหน้าไปด้วยเลยสำหรับวันนี้ขั้นตอนเนี่ยแบบง่ายๆเร็วๆเลยเนาะมีแค่แบบสองขั้นตอนในการเตรียมผิวง่ายๆนะคะ แต่จะมีอะไรบ้างก็เฮ้ยเดี๋ยวมาลองของให้ทุกคนดูกันไปด้วยเลยดีกว่านะสำหรับไอเทมในวันนี้ที่ใช้แล้วก็ขั้นตอนจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าก็ต้องเตรียมผิวกันก่อนเนอะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นก็จะลงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะซึ่งมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
JYE Easy Bright Day Cream นะคะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีความเก๋ไก๋นะทุกคน เพราะว่านอกจากจะช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วเนี่ยยังช่วยในการคุมมันได้อีกด้วยเนาะเป็นไงงงไหม <laughs> คือให้ความชุ่มชื้นแต่คุมมันคือแบบเก๋ไปอีกนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะก็คือจะมี Multi Light Booster นะซึ่งจะเป็นตัว boost ผิวได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีถึง ห้า เท่าเลยเนอะนอกจากที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยก็ยังช่วยปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำช่วยลดริ้วรอยด้วยเนอะเพราะว่านอกจากจะมีสารสกัดจากข้าวแล้วเป็นหลักแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากตัวออร์แกนิกอะโลเวล่าแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายชนิดที่เป็นอาหารต่อผิวนะคะเอาโอเคเรามาดูสัมผัสเขากันดีกว่านะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีความเป็นครีมสีขาวข้นๆเลยนะ นี่แล้วก็ตอนที่เราเกลี่ยเนี่ย มันจะมีความแบบเย็นสบายผิวทันทีเลยนะตอนนี้อ่าแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้เลยระหว่างที่เราเกลี่ยเนี่ยรู้สึกได้เลยเออมันชุ่มชื้นดีนะแป๊บเดียวซึมหมดแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งมันจากที่มันรู้สึกชุ่มชื้นเนี่ยตอนนี้เริ่มจะรู้สึกมีความ matte อย่างที่เขาว่านะ ก็อย่างที่บอกมันให้ความชุ่มชื้นแต่คุมมันโอเคเดี๋ยวปุ่นลองครึ่งหน้าให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนอะมันจะมีความแตกต่างระหว่างข้างที่ทาและไม่ทาหรือเปล่านะแต่จริงๆวิธีใช้เนี่ยเขาก็คือให้แต้มห้าจุดทั่วใบหน้าแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วนะคะอ่ะปุ่นขอแต้มครึ่งหน้าก็พอก่อนนี่นะคะ ระหว่างที่เกลี่ยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวมันเย็นสบายดีนะคะ ตรงนี้ปุ่นชอบมากเลยนะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ทานะ อ่ะเดี๋ยวปุ่นลงให้ดูเต็มหน้าเลยดีกว่านะสำหรับตัวนี้นะปุ่นว่ามันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้เป็นเหมือนแบบแทน base ได้เลย เพราะว่าปรับผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสด้วยเนี่ยมันก็แบบง่ายอะทั้งบำรุงแล้วก็ทาทีเดียวปรับสีผิวไปด้วยอยู่ในตัวขั้นตอนเดียวก็คือเสร็จเลยง่ายนะ สะดวกมากๆสำหรับใครที่ไม่มีเวลาหรือว่าเร่งรีบแต่ว่าอยากได้การบำรุงที่ง่ายๆ ขั้นตอนเดียวเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ โอเคค่ะ ปรับผิวด้วย มอยเจอไรเซอร์ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ ขอปรับสีผิวให้ดูเป็นงานผิวมากยิ่งขึ้นนะกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ
ใจ My Second Skin Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ตัวนี้จริงๆเขามาด้วยกันถึงสองสีนะคะ คือสีเบอร์หนึ่งกับสีเบอร์สอง มันจะเป็นตัวรองพื้นในรูปแบบเนื้อมูส ซึ่งเนื้อมูสของเขาเนี่ยมีความเป็นเนื้อมูสแบบ ทรี ดี ด้วยนะ มันจะช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขน แล้วก็ปรับผิวให้ดูสว่างกระจ่างใส และด้วยความเป็นเนื้อมูสอะทุกคนมันก็จะทำให้เกลี่ยง่าย เบลอผิวไปได้ดีได้ง่ายด้วยนะคะ เปรียบเทียบให้ดูสองเบอร์แล้วกันเนาะ เพราะว่าจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนมันจะเข้ากับผิวก็เอามาสองเบอร์มาผสมกันก็ได้นะ ให้มันเป็นผิวของเราเป็นสีผิวที่เหมาะกับเราก็ได้เช่นกันนะทุกคน อ่าอันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เบอร์สองทุกคน มันก็จะมีความเป็นสีที่เข้มขึ้นกับอันนึงเป็นสำหรับผิวขาว อันนึงสำหรับผิวที่สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ หรือผิวสองสีอะไรแบบนี้เนาะ
ใช้แค่หนึ่งเม็ดถั่วเขียว จิ้มให้ทั่วหน้า ห้า จุดและที่คอนะคะ
โอเค มาลองทาบนหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ปุ่นขอเลือกใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ จริงๆเบอร์สองเนี่ยเอามา contour หน้าก็ได้นะ เพราะว่ามันมีความเข้มขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ แล้วพอมา contour หน้าเนี่ยมันก็จะได้มิติที่ดูเป็นธรรมชาติขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็ติดทนด้วยนะทุกคน ขอทาครึ่งหน้าก่อนละกัน จะได้เปรียบเทียบระหว่างทากับไม่ทาเนาะ จะเห็นได้นะคะว่าข้างนี้ปุ่นก็จะมีรอยแบบรอยสิวรอยอะไรอยู่ประปรายนะ เดี๋ยวเรามาลองทาดูว่าจะช่วยปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้น แล้วก็ดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นไหม แต่อยากจะบอกว่าตอนที่เราทาลงไปตอนนี้เนื้อเขาดีมากเลยเนอะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นเนื้อมูสแบบ ทรี ดี เนอะ ตอนเกลี่ยมันมีความแบบลื่นปลื้ดเลยนะคะ เรียกง่ายๆว่าไม่ต้องใช้ primer เลยเนอะ ตัวนี้มันเกลี่ยง่ายมากๆนะ แล้วก็เซ็ตตัวกับผิวได้ดีแล้วก็ไวด้วยนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ใช้แล้วมันจะให้ความเป็นงานผิวเหมือนแบบ second skin ของเราเลยเนอะ มันจะดูมีความเป็นธรรมชาติด้วยนะ ขอเกลี่ยให้ทั่วแป๊บหนึ่งนะทุกคน อ่ะตอนนี้ปุ่นก็เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนื้อมูสของเขาอ่ะมันมีความเป็น pigment ที่ชัดทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เยอะนะคะทุกคน มันประหยัดนะ ใช้นิดเดียวก็คือเอาอยู่นะ ปุ่นจะเทียบให้ดูสองข้างนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันไหม อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ กับอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทา จะเห็นว่าข้างที่ทาแล้วเนี่ยมันดูมีความสว่างกระจ่างใสกว่าเนอะ อีกข้างนึงน่ะจะมีความผิวไม่สม่ำเสมออยู่บ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้ในการปรับผิวให้ดูสม่ำเสมอขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดวันไหนอยากได้งานผิวกริบจริงๆน่ะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพื่อช่วยปกปิดบ้างเนอะ แต่สำหรับวันรีบๆสบายๆผมว่าแค่นี้ปื๊ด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 ทาเสร็จง่ายมากเลยทุกคน แล้วก็ได้งานผิวที่ดูมีความเป็นธรรมชาติด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลงให้เต็มหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่คือลงทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วนะสำหรับผิวตอนนี้นะคะ ก็คือมีความ matte เลยนะ ไม่ฉ่ำไม่เยิ้มเลยนะ แล้วก็เหมาะกับออกไปอากาศร้อนๆ หรือเจอแดดเนี่ยปุ่นว่าได้เลยนะ เนี่ยให้ดูใกล้เลยนะคะว่ามีความ matte แต่ไม่ได้ matte แบบแห้งกรังนะ ซึ่งคนผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ยก็คือมันไม่ได้ตกร่องไม่ได้อะไรเลย ได้ความเป็นผิวด้วยสำหรับผิวตัวนี้นะปุ่นว่าไม่ต้องเซตแป้งต่อแล้วอะ่ะมันเพราะว่ามันมีความคุมมันได้ดีเลยนะคะจะจะบอกว่าสองไอเทมเนี้ยใช้ง่ายแล้วก็แต่งง่ายมากๆเลยเนาะก็คือวันที่รีบๆเนี่ยแค่สองตัวเนี้ยสองขั้นตอนนี้ก็คือง่ายจบเลยเนาะโอเค เวลาเรามีไม่มากแล้วเดี๋ยวปุ่นขอรีบแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปก่อนนะคะอ่ะก็จะแต่งคิ้วแบบง่ายๆเร่งๆรีบด่วนเลยนะคะ ปุ่นจะใช้มาสคาร่าคิ้วในการปัดคิ้วนะ แต่งตาสักนิดนึงนะคะ ให้พอดูมีสีสันเนาะ ด้วยความรีบวันนี้ก็เอาแบบง่ายๆ เร็วๆ แล้วก็เนาะบวกกับอยู่ในรถนี่ก็ค่อนข้างที่จะแต่งหน้าลำบากนะ แต่เวลาที่เรารีบเนี่ยปุ่นว่าอะไรที่มันเป็นตัวช่วยที่ไวๆเนี่ยมันช่วยทำให้เราแต่งหน้าได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นมากเลยนะทุกคน ขอลงไฮไลท์ตามจุดต่างๆ สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบงานเร่งรีบแล้วแบบไม่ได้อะไรอ่ะไม่ต้องลงไฮลงไฮไลท์อะไรเลยนะ แค่นี้ก็แบบจบแล้วเนาะเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวทาปากนิดเดียว
Love you, I will love you, I will love you like a queen. I would love to take you to a place you've never been. Yeah. What is troubling your mind?
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนให้ดูงานผิวใกล้ๆกันดีกว่าเนอะเออดูเป็นงานผิวที่มีความแบบสดใสสุขภาพดีมากเลยเนอะสำหรับผิววันนี้ปุ่นต้องบอกว่าเฮ้ยปุ่นประทับใจสำหรับเจ้าตัวสองตัวนี้มากๆเลยนะ ตัว moisturizer แล้วก็ตัวที่เป็นรองพื้นนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ปุ่นชอบในเรื่องของการบำรุงของเขานะคะ ที่มันให้ความชุ่มชื้นเย็นสบายผิวนะตอนที่ลงจริงๆนะ แต่พอเราเกลี่ยเข้าที่ผิวแล้ว เรารู้สึกได้ว่าเออมันช่วยคุมมันได้ดีเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ผิวมีความ matte แบบกำลังดีไม่ matte แห้งกรังนะคะ ซึ่งคนผิวแห้งแบบปุ่นเนี่ยจะกลัวมากๆกับการที่มัน matte เกินไปเนอะแต่อันนี้ matte แบบกำลังดีเลย แล้วก็เวลาที่ออกไปเจออากาศร้อนๆหรือฝุ่นมลภาวะแบบนี้คนผิวแห้งก็มีปัญหาเรื่องความมันเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันขับออกมาที่ผิว แต่ตัวเนี้ยช่วยคุมมันได้ดีเลยนะ ผิวตอนนี้รู้สึกรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นอยู่จริงๆนะ มันเหมือนแบบมันไม่แห้งอะถ้าเกิดว่ามันไม่ชุ่มชื้นเนี่ยมันต้องแห้งเป็นขุยแล้ว อันนี้ไม่แห้งเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวรองพื้นนะ อันนี้ก็ชอบเช่นกันนะ เพราะว่ามันลื่นนะ มันเป็นเนื้อมูส ทรี ดี แบบที่บอกไปนะคะ แล้วมันเกลี่ยง่าย มันคล้ายๆกับเหมือนกับเราทารองพื้นผสม primer ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีนะคะสำหรับสองไอเทมที่พูดไปนะคะ ปุ่นว่าเหมาะกับวันที่เร่งรีบเลยนะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามันมีขายใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวปุ่นจะแปะลิงก์มาให้แล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าสนใจเนี่ยอยากให้รีบไปซื้อกันนะ เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นน่าสนใจมากๆเลยนะ ก็คือ
ซื้อใจ Easy Bright Day Cream
ครีมตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ย รับฟรีทันทีไปเลยตัวนี้
ใจ My Second Skin Cream
ตัวนี้ราคาถึง แปดร้อย บาทเลยนะ เรียกว่าซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง คุ้มค่ามากๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยอยากให้ไปซื้อกันนะ เพราะว่าโปรเนี่ยเขามีแค่เฉพาะช่วงเท่านั้นนะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ่นต้องรีบไปทำงานก่อนแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้สายมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
Love you, I will love you, I will love you like a queen. I would love to take you to a place you've never been. Love you, I will.